พี่น้อง เจ้าไปมันเห็ดป่ะจ้า เบิ่งนะจ้าเบิ่งนะจ้า พวกเจ้าไปมันเห็ดป่ะจ้าพุ่น พุ่นเก็บกันนะจ้า สวยมาก พี่น้องจ้าเบิ่งนะจ้า เก็บกองไว้ก่อน พี่น้องจะเม็ดมากบ่ทันแห้งเลยด้วยจ้ะ แห้งแล้วจ้ามันมาบ่ทันแห้งจ้า นี่บ่ทันแห้งแล้วจ้ะอันนี้ สุดยอด ตัดก่อนนะจ้า งามแต่พี่น้องเบิ่งนะ งามเลยเด้อจ้า เอามานอนเก็บก็น่าฉันเอาไปไว้เป็นหมู่กันเนาะจ้า